มาดเล็กทั้งสอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเด็กราบรุ่งท่าเรือ เป็นสอนสิงห์เพลงกับน้องรถเบนซ์
ฉันสวยแท้
สวยใส
งามแท้
โอ้ ไม่มีสิ้นสุด โอ้
อันนี้ไม่สูงจริง
ยแม่ มนุษย์ตัวน้อย แม่ช่างงามหยดย้อย
มึงแน่นอน
ชม
กูก็โดนไปเรื่อยอ่ะ
อะไรแล้วมันมั่วกันไปหมดเลยเนี่ย
สวยจัดเลยสามหยดย้อย
มันก็มีลิ้นพันกันบ้างนะฮะ
ทำไมร้องดังกันจังเลยเนี่ยฮะ
ก็พาบาทขึ้นสูงอ่ะ
สูงไปเหรอ
เอาต่ำๆหน่อย
จึงสวย
เออ
งามจริง
อันนี้มันสูงเกินไปบ้าน
โอ้โห
โอ้ยเกิดบนคอนโดแน่เลย
สวย
เอ
เนี่ย
อ บ้านผีสิง บ้านผีสิง มึงมาเลออะไรเนี่ย
ไม่ได้เลย คำรามนะลงคอ
อย่าเพิ่งคำรามตอนนี้ เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคักหนึ่งหา นอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจกลั้นนะจงเมตตา
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ
สิงหนูไหมเนี่ย
ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาแขก จำไว้ให้ดีชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาแขก จำไว้ให้ดี
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมะเข่ง
มาแขก เฮ้ย เอาแค่สองโป๊ก
หลวงพ่อเบิ้ลให้
มันเป็นกระท้อนก็แดกได้แล้ว
เลือดจะเลือด
อะไรครับเลือด
ครับคุณเกมนะครับ
ออก อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้มันสมองผมเองครับ ไม่ใช่เลือด
เมื่อคืนก็ตีมึงเนี่ยตีสมัยหายไปเลยเนี่ย
ไหนไม่หาย
ขอบคุณครับ
มันหายไปอันนึง
เออดีว่ะ ให้มันหายหายไปแล้วมั่งกูจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
เจ็บปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ยแหมมันเหมือนเจ็บไงไม่เจ็บหรอก
ครับ
อะ
มันดังมันดัง
ขอบคุณครับ
มันดังแต่มันไม่เจ็บ
มันดังไง
อันนี้ไง คือมันเหมือนไม้มันกระทบกันนึกออกป่ะ
อ๋อสมมติ
ขอบคุณครับ
ใช่ไม้กระทบกันมันไม่เจ็บมันเหมือนมันเจ็บ
ไม่เชื่อแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เจ็บไหม
เจ็บ
ไม่เจ็บ
พี่เต่ารับรางวัลครับ
ตามรับรางวัลด้วย
ขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เวลาสักครู่นะครับ
ขอเวลาสักครู่นะฮะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้า